โอเคครับน้องๆ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง สองพัน นะครับ ทุกคนก็วันนี้จะมาเล่นนามินะครับ ทุกคน นามิร่างอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เล่นเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะครับ นามินะครับ เป็นมันเป็นกิจกรรมอะไรหรือเปล่าให้ผมเล่น ผมก็อยากเล่นนามิมากเลยนะครับ ทุกคน โอ้โคตรเท่โอ้ทีมเราก็แก๊งโจรสลัดลูฟี่แล้วครับ โอ้ฝั่งเขาก็มีแต่ผู้หญิงเลยครับ โอ้โหเกิน โอ้โหมันท่าอะไรวะเนี่ย จะท่าสายฟ้าวะ เราจะยึดถึงแรกครับทุกคน เพราะเรามันสายยึด ได้มันเล่นยังไงวะตัวนี้วะ โอ้มาแล้วครับทุกคน โอ้โหเอาเรื่องครับโอ้ตีเบามากครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหแรงแรงแรง โอ้แตกแตกแตกสอง มาดีครับอือหือโคตรแรงทุกคน โอ้ไม่ยึดครับไม่ยึดครับ โอ้จะชนะเอาเลยเนี่ย มาดีครับ อืมอืมอืม โคตรเท่ อืมโอ้ย โอ้ชนะครับชนะใสๆครับโอ้โหก็ครับน้องๆก็เก่งเกินอะครับ โอ้โหเก่งเกิน อือหือ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ทุกคนก็เอ้ยอะไรวะครองสมบัติสามครั้ง ก็เออเจอกันคลิปหน้าครับ ผมจะมาเล่นตัวอะไรก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ